ฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่น้องสุขุมทุกคนนะคะพอกันจะได้อีกแล้วนะคะมือนี้นะคะบ้านจะได้นะคะเห็ดหนังเข้มนะคะเห็นไหมหนังเค็มหนังเค็มก็คือทำมาจากหนังควายนะคะที่เจด้าเคยรีวิวเคยถ่ายให้ดูนะคะเดี๋ยวเจด้าจะมาชิมให้ดูว่ากินกับอะไรทำกับอะไรมันถึงจะอร่อยนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวไปดูของผมก่อน ไหนนะ ไหนนะ นี่นะคะเพื่อนๆค่ะโอ้ยมันคือแดดแห้งแต่ว่า หนังเข้มนะคะต้องเอา มันแดดแห้งว่ะ
มามามาเกิดนักเทศนักเทศนักก็
ไปเลยจ้ะ จับไปนะ นะคะหนังเข้มเนี่ยมันใช้มาจากหนังควายนะคะจะเอา เอาไปให้ทางไหนก่อนมา
เอาไป ตำแล้วก็หมักใส่ห้ำใส่เกลือ
เอาไปตำแล้วก็หมักใส่รำข้าวนะคะก็คือจมูกข้าวแล้วก็ใส่เกลือด้วยนะคะ ก็คือตรงหนังหนังของควายค่ะตรงหนังผิวหนังมันนะคะ ก็จะมีความเหนียวนะคะ ก็ กินกับ กินกับกินกับแจ่วค่ะพี่น้องแจ่วปลาแดกถึงกระแซ่บนะคะเอาไปเฮ็ดเฮ็ดใส่
ถ้าภาษาไทยก็เรียกว่าเขียบหมู หรือเขียบควย
อืม
คนละอย่าง
ผมก็ละอย่างกัน
อย่างเดียวกัน
อันนี้พ่อจะได้เองนะคะเพราะกับมาจากเขาจะซื้อผักกินเขาผักยก
ก็มีความสามารถเอาหนังเข้าท้อง
กินกับแจ่วนะคะ แจ่วปลาแดกครับ กับข้าว
เอากินหลายเดี๋ยวมันกินเบิด
ฟังผุนนะคะอีแมงกำลังต้มต้มผักขี้เหล็กนะคะ
ออม
ออมใส่หนังก็ได้ออมดีกว่า
ออม
โอ้ยออม
แกงขี้เหล็กใส่หนัง หนังข้วนนะคะ
หนังมันบางเลยเนาะ
เป็นแม่นะคะ แม่นั่งเข้มเลยค่ะ เหนียวเหนียวแล้วก็ไปแต่อุ้ยไตไก่หรอก ไตไก่ค่ะ ไตไก่กับหยาบนั่นคือกันนะคะ ไตไก่เนี่ยเขาว่ากันว่า มันเป็นหม่องที่แสบอยู่ตัวของไก่นะคะหัวซึกว่าเพราะว่าผู้เฒ่าผู้แก่หรือว่าคุณพ่อคุณแม่มาหน่อยๆก็สิมักตัวเด็กหน่อยว่ากินไตไก่มันสิหยาบสิอึง
โอ้ยแกน
เดี๋ยวไปอยู่ของที่อย่างนี้
เซนเซอร์
มันคือวิตามินซี
เซนเซอร์บอลนี่ ไอ้พาออกไปเร็วๆ เซนเซอร์ พอกินเบียร์ เป็ดเบียร์เพื่อ เพื่อกำลังภายใน ถ้าแซ่บเนาะ แจ่วปลาแดกแซ่บแซ่บ ท่านนี่กับปิ้งหนังเค็มอยู่นะคะ อืม นี่คือปิ้งหนังเค็มอยู่ ต้องให้มุมสูงเลยเห็นแนวกินเบิดนะคะ ไปเอาอีกก่อน
เพราะนั่นหมดนะ
ตับไก่ แก้วนี่หรอ
ใจเดียวนี่เนี่ยอัดโอ้ย แล้วว่าอีจามยา
จ่าเล่นกบว่ะ ทำการเสวย เออ อ่อนแล้วห้าข้าวเดียวอ่อน
หนังเข้มนะคะพี่น้อง แต่เย็นจะมาแล้ว
อ่อนเลย
ก็บอกออกมาเลย
โอ้ยเสียเลย
นี่คือปลาแดกนะคะปลาร้าแล้วก็อันนี้ก็คือแจ่วปลาร้านะคะเลือด ขึ้นมา โอเคพี่น้องค่ะมาแล้ว